ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าตราสโมสรของทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกที่มีทั้งรูปเรือ รูปนก รูปปืนและอีกมากมายนั้นมีที่มาอย่างไร ในคลิปนี้นะคะจ่าฝูง Exclusive จะเล่าความเป็นมาของแต่ละตราสโมสรทั้ง หก ทีมในพรีเมียร์ลีกให้ฟังกันค่ะ หนึ่ง ตราสโมสรรูปปืนใหญ่ของอาร์เซนอล มีการสืบทอดมาอย่างยาวนานตั้งแต่ตราสโมสรรุ่นแรกที่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในอดีตก่อนที่อาร์เซนอลจะย้ายมาตั้งอยู่ที่ลอนดอนนะคะ สโมสรเคยมีที่ตั้งอยู่ในย่านโบโรออฟวูวิชมาก่อน ซึ่งเป็นบริเวณที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานในด้านการทหาร แถมยังเป็นสถานที่ผลิตปืนใหญ่ ส่งให้กองทัพสหราชอาณาจักรอีกด้วย นี่จึงเป็นที่มาของรูปปืนใหญ่บนโลโก้สโมสรของพวกเขานั่นเอง สอง ตราสโมสรรูปสิงโตของเชลซี เป็นโลโก้ที่ถูกเปลี่ยนกลับมาใช้ในปี สองพันห้า เพื่อฉลองการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของสโมสร แต่ก็ยังคงความเป็นสิงโตน้ำเงินครามไว้ ก่อนที่ในปี สองพันหก นะคะ จะปรับแต่งให้สวยขึ้น เป็นตราสโมสรที่เราเห็นกันในปัจจุบัน โดยรูปสิงโตสีน้ำเงินถือไม้เท้านี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของขุนนางท่านหนึ่งนะคะ ที่มีนามว่าเอิร์ลคาโดแกน ซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรเชลซีในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นั่นเอง สาม ตราสโมสรรูปนกของลิเวอร์พูล นกลิเวอร์เบิร์ดหรือที่ใครหลายคนมักเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นหงส์ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองลิเวอร์พูล และเป็นเพียงสัตว์ในตำนานเท่านั้นไม่มีอยู่จริง ส่วนเปลวเพลิงด้านข้างทั้งสองด้านนะคะ เป็นการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในโศกนาฏกรรมฮิลโบโรเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าส่วนรูปซุ้มประตูนะคะที่อยู่เหนือคำว่า You will never walk alone มีชื่อเรียกว่าประตูบิลแชงลีย์ซึ่งเป็นประตูทางเข้าสนามของแอนฟิลด์นั่นเอง สี่ ตราสโมสรรูปเรือใบของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตราสโมสรที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงให้กลับมาใช้แบบย้อนยุคที่เคยใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รูปเรือใบเป็นสัญลักษณ์ของเมืองแมนเชสเตอร์ที่เป็นเมืองท่าและตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำ ส่วนดอกไม้สีแดงนั้นมาจากตราเมืองแบบดั้งเดิมนะคะ และเคยใช้ในตราสโมสรในอดีตด้วย แบ็กกราวด์ด้านหลังดอกไม้ที่เป็นสีฟ้าอ่อนสลับเข้ม บ่งบอกถึงเมืองแมนเชสเตอร์ที่มีแม่น้ำสำคัญทั้งสามสายนะคะ ได้แก่แม่น้ำไอเวล แม่น้ำเมดร็อก และแม่น้ำอีก นอกจากนี้ก็ยังมีตัวเลข หนึ่งแปดเก้าสี่ นะคะ อยู่ด้านข้างซึ่งเป็นปีที่ก่อตั้งสโมสรนั่นเอง ห้า ตราสโมสรรูปปีศาจแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ จะมีตราสโมสรเป็นรูปปีศาจแดงอย่างในปัจจุบัน เคยมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง เดิมทีตราสโมสรก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรูปปีศาจนั้น ก็เคยเป็นรูปเรือคล้ายๆกับสโมสรแมนซิตี้มาก่อน ก่อนที่ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะคะ สโมสรจะดึงเอาฉายาปีศาจแดงหรือ Red Devil มาออกแบบเป็นตราสโมสร แต่ยังคงมีรูปเรือลำเล็กๆอยู่เช่นเดิมโดยคำว่าปีศาจแดงนั้นเป็นฉายาที่เซอร์แมตต์บัสบี้ตั้งให้ เรียกได้ว่ามีฉายามาก่อนแล้วจึงมีโลโก้ทีหลัง จากนั้นในปี หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ สโมสรได้มีการปรับแต่งอีกครั้ง โดยตัดคำว่าฟุตบอลคลับออกไป และแบ่งคำว่ายูไนเต็ดลงไปแทนด้านล่าง เพื่อให้คำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความหนาและเด่นขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง และ หก ตราสโมสรรูปไก่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ เซอร์เฮนรี่เพอร์ซี่นะคะ หรือแฮร์รี่ฮอสเปอร์ เป็นชื่อของอัศวินในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ เล่าขานกันว่าเป็นนักรบที่เก่งกาจและเข้าสู้กับศัตรูอย่างบ้าบิ่น เซอร์แฮร์รี่นะคะ ได้แบ่งที่ดินแปลงหนึ่งให้แก่สโมสรเพื่อใช้เป็นสนามเหย้า ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อสโมสรอย่างมาก ส่วนรูปไก่เหยียบลูกบอลนั้นจากข้อมูลที่หามาได้คือเซอร์แฮร์รี่ท่านนี้นะคะ มีความโปรดปรานในการดูไก่ชน ใช่ค่ะทุกคนฟังไม่ผิด ที่มาอาจจะฟังดูแปลกๆนิดหน่อย หากดูจากทีมก่อนๆที่ได้เล่ามา ใครจะไปเชื่อว่าการชอบตีไก่ของท่านแฮร์รี่จะมาเป็นตราของสโมสรได้ และนี่ก็คือที่มาของตราสโมสรทั้ง หก ทีมบิ๊กซิกแห่งพรีเมียร์ลีก หากอยากรู้ว่าคลิปหน้าเราจะมาเล่าอะไรให้ฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราจ่าฝูงไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ